สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok PC นะครับหรือ RO GGT Gravity นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมว่าเซ็ต100เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยว่าใช้แล้วมันดีไหมมันสามารถฟาร์มไหวไหมนะครับแล้วกาต้าเนี่ยมันเอาไปใส่การ์ดอะไรดีมันจำเป็นต้องตีบวกขึ้นหรือเปล่า แล้ว2แมงแดงมันเอาอยู่ไหมณตอนนี้ที่มีเซต Shadow 80นะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ต้องฝากไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับไม่มีซ่อม ถ้าจะเติมเงินนะครับผมต้อง Easy Card Shop นะครับผมถูกที่สุดแล้วก็มั่นใจได้ 100% นะครับผมลิงก์ทั้ง2อย่างเนี่ยผมทิ้งไว้ด้านใต้แล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเซต100นะครับผมแล้วก็ผมจะบอกถึงเซต Shadow ก่อนด้วย นะครับซึ่งที่มาเล่นตัวใหม่เนี่ยผมพูดจริงๆว่า Shadow นะครับผมที่เป็นชุดสีฟ้าเนี่ยมันช่างร่อตาร่อใจแล้วเหลือเกินนะครับมันดีมากจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลย มาเล่นตัวใหม่แม่งเลยนะครับเพราะว่า คือถ้าผมจะเก็บเลเวลให้มัน175เนี่ยมันจบไปนานแล้วแหละนะครับผมแต่ว่ามันไม่จำเป็นไงสำหรับผมเป็นสายฟาร์มอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมเล่นตัวใหม่ก็ฟาร์มได้เหมือนเดิมอยู่ดีนะครับ โอเคนะครับและนี่ก็เป็นเซตนะครับที่ผมมาเอานะครับผมบอกเลยว่ามันเจ๋งจริงๆเซตที่มีอยู่เนี่ยผมพูดจริงผมขายทิ้งเลยนะครับไม่มีความจำเป็นนะครับนี่เลย นะครับนี่ก็จะเป็นคร่าวๆของ Shadow บอกเลยว่าหลักๆที่มาเล่นตัวใหม่เพราะเอาเซตนี้นะครับผม Shadow ชุดสีฟ้า โอเคแล้วก็นี่นะครับเมื่อถึงเลเวล100นะครับรูปร่างหน้าตาของเซต Time Keeper เนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับตอนที่มันแจกเรามาเล่นตอนแรกนะครับแต่เซต Time Keeper 100เนี่ยมันจะเจ๋งกว่านะครับลองดูได้เลยนะครับหมวกเนี่ยคุณสมบัติมันก็จะคล้ายๆพวกไลเวิร์ดแดงอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่ามันไม่เหมือนกันหรอกครับถ้าจะเทียบกับไลเวิร์ดปกติเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคนละชั้นกันเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณ มีกำลังที่จะตีบวกขึ้นไปก็ลองดูครับทุก3เลเวลนะครับผมทุกๆ3บวกนะครับก็จะเพิ่ม 1% นะครับผมในการดูดเลือดทุกๆ4บวกนะครับก็จะเพิ่ม 1% ในการดูด SP นะครับ ง่ายๆนะครับแล้วก็กาต้าตัวนี้บอกเลยว่า โคตรแรงนะครับมันโคตรแรงจริงๆนะครับแล้วมันเหมาะกับใส่การ์ดอะไร ผม ใส่การ์ดงูดำสำหรับคนอื่นลองดูว่าคุณจะใส่การ์ดอะไรแต่ผมบอกเลยว่างูดำเนี่ยมันเพลี้ยสุดแล้วนะครับแล้วมันใช้ได้ดีมากนะครับผมมันแรงมากจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลอง test กับโคบอลให้ดูว่าสำหรับคนที่บอกว่าไม่ใส่แมงแดงเนี่ยจะบู๊กับโคบอลไหวไหมนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นรองเท้าเขานะครับผมบวกเลือดบวก SP นะครับแล้วก็มีพวกเนี่ย ลดการไล่แบบแปรผันนะครับอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็นี่นะครับก็จะเป็นพวกผ้าคลุมนะครับบวก Perfect Dodge นะครับผมบวกฟรี20นะครับแล้วก็คล้ายๆฮาปี้นะครับผม ทนทานธาตุ เทรอลนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปลอง test ให้ดูเลยแล้วกันแล้วเราไปดูพร้อมๆกันว่ามันเป็นยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเซต Shadow เซตนี้นะครับสีฟ้าเนี่ยนะครับมันน่าจะยังมีเวลาเล่นอยู่นะครับผมบอกเลยว่าไปเล่นเถอะครับประมาณ 2-3 วันคุณก็ได้แล้วนะครับแล้วมันดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นแอคก็ดี นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนแรกนะครับผมจะ ใส่เซต Time Keeper ทั้งหมดแล้วดูดีๆนะครับอันนี้ที่เลเวล100นะครับผม ที่เลเวล100ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยเห็นไหมครับ Time Keeper มันจะมี2แบบผมเทียบให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็กาต้านี่นะครับบวก7มาให้อยู่แล้วนะครับรูไม่มีก็ไปเลือกดูเอาแต่สำหรับผมบอกแล้วจากการที่ผมไป test แล้วยืนยันนอนยันผมบอกเลยว่างูดำดีที่สุดถ้าเป็นใบเดียวอ่ะบัตรถ้าเป็นใบเดียวนะ ใส่แมงแดงอ่ะไม่ work หรอกครับไงก็ตายโหงครับผมเว้นแต่ว่าคุณจะกด EDP ฟาร์มตลอดชีวิตนะครับก็ได้อยู่ นะครับตามนั้น อ่ะและนี่ก็ status ที่ผมรีขึ้นมาใหม่นะครับผมบอกเลยว่าผมอัพแบบนี้นะครับ deck เนี่ยไม่ได้อยู่แค่นี้หรอกครับ นะครับระหว่างนี้ผมก็จะบอกไปแล้วกันแล้วก็ดูแล้วกันว่าผมฟาร์มไหวไหมอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณมีพระเนี่ยให้คุณไคลี่นะครับแล้วก็ Magnificat นะครับจำเป็นต้องใช้ Magnificat นะครับคือการดูดคืนของไอ้เจ้าหมวกใบนี้นะครับมันไม่ได้ดูดดีเหมือน Rune Hairband มันไม่ได้ดูดดีเหมือนไลเวิร์ดปกตินะครับดังนั้นเนี่ยคุณเอาไปตีบวกกันแล้วกันว่าคุณบวกไว้ที่เท่าไหร่แต่ผมแนะนำว่าบวก4ก็พอหรือถ้าเกิดว่าคุณมีเวลามีกำลังเล่นนะครับคุณก็ไปเล่นให้มันได้หลายๆตัวแล้วก็มาโยนเข้าคลังแล้วไปตีบวกทีเดียวให้มันเยอะๆหน่อยนะครับถ้าทำได้นะแต่ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอกครับตอนนี้ Rune Hairband ไลเวิร์ดราคาลงมาแล้วไปซื้อดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลยนะครับและเซต Time Keeper เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้หรอกครับนานๆอ่ะ คือถ้าเกิดว่าใส่เซตเนี้ยนะผมพูดจริงๆเอาไปทำ quest ได้นะครับจน175เลยคุณใส่ตีมอนธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะมัน SP 193 อยู่แล้วนะครับปั่นขี้อีกนิดนึงก็คือจบแล้วทุกอย่างนะครับเซตนี้เนี่ยผมบอกจริงๆเป็นเซตที่เหมาะเอาไว้แบบไปเดิน quest อีเดนมากกว่านะครับผมหรือคุณจะลงดันตีบอสก็ได้นะครับเสื้อเนี่ยนะครับคุณไปปั้นหลายๆตัวมาแล้วก็เอาไปใส่เข้าคลังนะครับผม แล้วคุณก็เอาเสื้อเนี่ยไปเปลี่ยนธาตุ นะครับแค่นั้นเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนธาตุไปเป็นทุกๆธาตุแล้วคุณเก็บเอาไว้เนี่ยมันก็จะง่ายมากในการเล่นเนี่ยทำให้คุณเล่นได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วคุณจะไปที่ไหนคุณก็มีเสื้อธาตุใช้นะครับเพราะเสื้อตัวนี้สามารถเปลี่ยนธาตุได้กลางผ่อนนะครับคุณลองไปดูคุณเลือกเอาเลยคุณอยากได้ธาตุอะไรเสียตังค์นิดหน่อยนะครับผมแต่200,000นะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็นี่ status คร่าวๆและผมเล่นเซตนี้ให้ดูแล้วว่ามันไหวเห็นไหมครับ เนี่ยเล่นให้จนจด A B เนี่ยยังได้เลยนะครับเราก็วิ่งตามปกติเยอะน้อยเราต้องกระเอากระเกณฑ์เอาประมาณพอสมควรนะครับ6ตัว5ตัว6ตัวมันก็ยังโอเคที่แบบว่ายังพอเล่นได้ปั่นได้ดีอยู่ นะครับเห็นปะล่ะเนี่ยผมเล่นให้ดูเลยชัดๆเนี่ยนะครับ status เปิดโชว์นะครับทุกอย่างเปิดโชว์ของใส่ นะครับแล้วก็ใส่เซตที่สำคัญนะครับผมย้ำเลยว่าเซต Shadow 80 เนี่ยจำเป็นนะครับเนี่ยดูอย่างเงี้ยเยอะนะครับเยอะเยอะจัดๆเลย มันก็ยังไหวมันไหวเพราะอะไรอย่างนี้ผมบอกว่ามันไหวเพราะมันแรงนะครับเนี่ยลองดูเลยเดี๋ยวผมจะใส่บัตร tier ฟาร์มให้ดูด้วยว่าเซตที่ผมเคยบอกว่ามันฟาร์มไม่ไหวในณตอนนั้นเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับผมก็จะเอามาลองให้ดูด้วย โอเคนะครับก็เนี่ยพอหอมปากหอมคอเรียบร้อยแล้วนะว่ามันอยู่ได้นะครับพอเรากลับไปเนี่ยถึงตรงพระปุ๊บใช่ไหมเราก็แค่ A B ไคลี่ เห็นไหม เพราะมันเคลียร์มันไวแต่ผมพูดจริงๆอย่าไปหลงกับที่เขาบอกว่าให้ใส่แมงแดงนะครับผมพูดจริงๆว่าไม่ work ใส่มามึงเสียกาต้าเอาจริงมึงใส่กาต้างูดำเนี่ยมึงได้ใช้แน่นะครับผมมึงซัดบอสซัดไหลได้ใช้แน่แรงกว่ากาต้าทองด้วยนะครับผมโอเค ก็จบไปนะครับสำหรับ วิธีการ test แบบของเซต100นะครับต่อมาเรามาดูอีกอย่างหนึ่งเซตนี้เนี่ยมันเป็นเซตฟาร์มจริงๆนะครับก็คือ เป็นบัตร tier 2แมงแดงนะครับแล้วก็บางคนถามผมว่าฮิตมาจากไหนพี่จะมาฮิตมันเยอะจังก็คุณอย่าลืมนะครับว่า off FS เนี่ยหรือ Fighting เนี่ยมันจะมี Attack พ่วงกับฮิตมาเสมอดังนั้นเวลาพวกรองเท้าเสื้ออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่พวกอาวุธผมแนะนำแล้วว่าควรจะเป็น off FS นะครับถ้า FS เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันมีฮิตติดมานะครับ off 1อ่ะ5 off 1 5คิดดูแล้วกันนะครับมันก็เยอะนะ รวมๆกันเข้ามาเนี่ย ยิ่งถ้าเสื้อคุณได้ off 3 off นะเป็น fighting หมด max นะ fighting 6อย่างเงี้ยขึ้นไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย คุณก็ได้แล้วอ่ะอันละ5 15คิดดูแล้วกันนะครับได้มาฮิตกับการใส่เสื้อตัวเดียว15แค่นี้เองเห็นไหมแต่ก่อนเนี้ยคุณรู้ไหมว่าใส่เซตเนี้ยผมเคยลอง test ดูแล้วตอนที่ยังไม่มีเซต Shadow แจกอะ Shadow 100อะ ผมพูดจริงๆครับไม่ไหวครับโคบอลตีตัวเอียงเลยครับแป๊บเดียว ซึ่งบอกเลยว่าไอเซต80ที่เขาแจกมาเนี่ยมันเจ๋งมากจริงๆนะครับผม มันสามารถทำให้เลเวล100และใส่2แมงแดงนะครับนี่ผมไม่ได้ใส่ปากดูดนะดูดีๆด้วยนะครับผมไม่ได้ใส่ปากดูดนะตอนนั้นผมใส่แบบครบ full option เลยนะ ปากดูดก็มียังตายนะครับผมตอนนั้นน่ะ ผมเคย test ดูตั้งแต่แรกแล้วนะครับผม นี่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ปากดูดก็ยิ่งแจ่มขึ้นไปใหญ่เลย นะครับแต่ว่าปาก Leveling ที่ผมใส่มีอะไรคนก็ถามว่าเพราะอะไร1มันเพิ่ม drop 5% 2มันเพิ่ม EXP อีก 5% นะครับผมง่ายๆเลย เห็นไหมครับ และบัตรเทียกับคิชช่าหลายๆคนก็ถามผมอีกว่าพี่ ทำไมมันต่างกันยังไงทำไมถึง ไม่ค่อยใช้หรือว่าบางคนทำไมเขาถึงบอกว่าคิชช่าเนี่ยมันราคาถูกจังมือมันก็ร่วงแล้วตอนนี้ บางคนไม่เห็นไงคุณรู้ไหมว่าถ้าใส่ คิชช่ากับมือมาผสมกันเนี่ยมันได้ attack เพิ่มมา50จริงแต่คุณอย่าลืมว่าฟรีหายไป30นะครับผม ฟรีหาย30เลยนะครับผมหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะทำไมพอไปใส่คิชช่าแล้วมันรู้สึกว่าดูดไม่ทันดูดไม่ทันก็มันหลบไม่ได้ไงครับผม หลายๆอย่างนะครับฟรีมันหายมันแรงขึ้นก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ดีหรอกครับดังนั้นกาตาบัตเทียมันถึงแพงนะครับผมอันนี้ก็คือง่ายๆเลยบางคนมองไม่เห็นไงว่าออฟข้างหลังมันเขียนเอาไว้อยู่นะครับลบฟรีลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ <coughs> ตามนี้นะครับแต่บัตรเทียเนี่ยแน่นอนคุณเห็นตรงช่อง accessory ไหม มันไม่ต้องมานั่งใส่มือมารนะครับมันแรงด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเทียบความแรงจริงๆถ้าเกิดว่าเอาคิชช่าบวกมือมารมาสู้กับบัตรเทียเอาจริงๆครับคิชช่ามันแรงกว่าแต่ มันหลายๆอย่างมันด้อยกว่านะครับผม เนี่ยเห็นไหมผมลองตีให้ดูจนหมดเลยนะ นี่เรียบร้อยนะครับว่ามันดูดดีจริงๆนะครับผมแล้วก็เซต Shadow 80 เนี่ยผมบอกเลยว่ามันพยุงให้เราเล่นได้ดีขึ้นจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปั่นเร็วขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเยอะแยะมากมายไก่กองดังนั้นก็ลองดูด้วยตาเองแล้วกันจะได้ไม่ต้องมานั่ง ถามกันอยู่แล้วก็ถามกันไปถามกันมาถามคนนู้นคนนี้ไม่ได้คำตอบสักทีนะครับผมโอเคต่อมาอันที่3ครับอันนี้เป็นอันสุดท้ายที่ผมลองให้ดูนะครับผมลองเอา บางคนบอกว่าโหน่ามี Temp ไง มี Temp Strength ไงนะครับ Lucky Day ไงมีมัฟหนอนไงผมเอา Temp กับมัฟหนอนออกแล้วคุณลองดูว่ามันไหวไหมผมใส่ Timekeeper 100ตามปกตินะครับมันก็เล่นตามปกติครับเห็นปะ มันต่างกันตรงที่ว่า Temp อ่ะนะครับกับมัฟหนอนที่ผมมาใส่เนี่ยถามว่าเพราะอะไรมันได้เลือดเพิ่มมา 15% อันเนี้ยมันคือจุดเลยนะครับที่ผมแบบ เอามาใส่ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับ Temp Lucky Day เนี่ยออฟ Lucky Day เนี่ยถามว่าทำไมมันถึงดีจริงๆมันไม่แพงนะตอนนี้ราคามันลงมาเยอะแล้วนะครับมันเหลือ 50M เองนะครับบวก6แบบผมอะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงไปมุ่งแต่ดูอย่างอื่นกัน นะครับคุณซื้อเลยครับ Temp Lucky Day จำเป็นต้องใช้นะครับและเวลามันติด Lucky Day อยู่เนี่ยนะครับพอคุณปั่นมอนตายฆ่ามอนตายเนี่ยมันมีโอกาส drop กล่องที่ขายได้ใบละ 150,000นะครับมัน140,000กว่าเวลาเอาพ่อค้าไป OC โยนร้านเลยนะครับไม่ต้องถามว่าเอาไปทำอะไรครับพี่กล่องที่มันได้มาเนี่ยกล่องที่ได้จากการตกของ Lucky Day เนี่ยเอาไปโยนร้านเลยครับผมมันอันละ140,000กว่าเอาตีไปง่ายๆ150,000นะครับผม เห็นไหมว่าต่อให้คุณไม่ต้องมีเทมไม่ต้องมีมับหนอนมันก็ไหวครับชิวๆนะครับผมชิวๆเลยนี่เลเวล100นะครับคุณดูดีๆเลเวล100นะครับข้างบนนี่ ยั้งไว้เลยชัดๆแม่นๆไม่มีแบบว่าอะไรมั่วซั่วตัวเหลงเลย นะครับเนี่ยผมลองตีให้ดูครับเพลินๆนะครับตีไปเรื่อยๆนะครับแล้วมานาเนี่ยนะครับกับเลือดเนี่ยนะครับมันรีทันอยู่แล้วนะครับปัดเทียนะครับมันปั่นขึ้นมาคืนนะครับแล้วก็ในตัวเสื้อเนี่ย มันทำยังไงให้ SP คืออาชีพเนี้ย SP เนี่ยมันไม่หมดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไป เชื่ออะไรก็ไม่รู้มั่วมาบอคอแตกเวลาเล่นกิโอเยนต้อง มีมัฟมังกรไม่งั้นมานารีไม่ทันไม่ติไม่ทันแหกตาดูเลยครับผม ไลท์ไว้ไม่รู้กี่ไลท์ผมไปฟาร์มที่โหดกว่านี้อีกไม่ว่าจะเป็นการ์ดเฮมไม่ว่าจะเป็น อะไรเดียธนาทอสชั้น6ธนาทอสชั้น8ผมก็ไปนะครับมันไม่จำเป็นต้องใส่มัฟมังกรนะครับไม่จำเป็นต้องใส่มัฟมังกรและไม่จำเป็นต้องใส่คอร์ส SP นะครับดังนั้นเข้าใจสมัยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่เชื่อหรือไม่รู้มึงไปดูครับแหกตาดูเลยครับในเงาะ Channel นะครับฟาร์มให้ดู8ชั่วโมงมึงก็ไม่หมดนะครับผม เอาง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเล่นเป็นนะครับมันไม่มีอะไรยากมากมาย ลองดูครับนี่ผมถอดให้ดูแล้วนะแม้แต่เทมอะไรผมก็ไม่ได้ใส่ปากดูดก็ไม่ได้ใส่นะครับผม มับหนอนก็ไม่ได้ใส่ ดังนั้นเรียบร้อยนะครับมันน่าจะครบถ้วนจบกระบวนวัน ไป อ่ะและสำหรับอันนี้ที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าอันนี้คือเซตที่สุดแล้วนะครับสีฟ้าเนี่ยนะครับที่ผมมาเล่นเพื่อเอาแล้วก็งานนี้เนี่ย GGT เขาก็ทำดีจริงๆนะครับดึงคนกลับมาเล่นได้เยอะนะครับแล้วก็ทำคนเล่นใหม่ได้เยอะเช่นกัน นะครับเงินเนี่ยตอนนี้องค์ M อะไรขึ้นหมดนะครับผมราคาดีหมดนะครับบอทก็จำกัดได้นะครับถึงแม้จะไม่หมดทีเดียวแต่ก็ยัง ก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับแล้วก็เงิน M ก็ขึ้นพุ่งทะยานขึ้นข้างบนแล้วนะครับผมแล้วนี่ก็คือเซตที่เขาแจกตอนเลเวล100นะครับณตอนนี้ผมเลเวล113แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยเลเวลเท่าไหร่หรอกครับนะ ก็อย่างที่บอกครับผมลูกมันกวนนะครับอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ยังไงก็วันนี้ผมมา บอกให้ดูเรียบร้อยแล้วก็ครบหมดแล้วนะครับ อ่ะมันยังมีอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับหลายๆคนถามว่าเฮ้ยพี่ ถ้าเกิดว่าตะเกียงแดงเนี่ยนะครับมันควรจะใส่การ์ดอะไรดีนะตอนนี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรใส่บีมิกนะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าบีมิกเนี่ยเป็นอะไรที่ drop ยาก นะครับคือกล่องโอเวอร์บ็อกอะ drop ยากและราคาถูกอีกต่างหากนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าจะเล่นจริงๆนะครับให้คุณไปเล่นพวกการ์ดไอ้นี่ดีกว่า นะครับเอาตะเกียงแดงนะครับแล้วก็นะครับใส่การ์ดนี้ครับ นี่ ใส่การ์ดนี้ครับพลาสมานะครับเพราะว่ามันมีโอกาสได้ยา resist ธาตุต่างๆนะครับดังนั้นตะเกียงแดงนะตอนนี้นะครับหลายคนถามผมว่าจะใส่การ์ดอะไรดีผมพูดจริงๆเอาไปใส่พัดมานะครับผมดีที่สุดแล้วนะครับและตีนแมวอีกข้างหนึ่งเวลาเราจะใช้สลับ teleport นะครับกับตีนแมวอีกอันหนึ่งเนี่ยถามว่าใส่การ์ดอะไรดี Ledic Archer ครับเพราะกล่อง Attack แพงมากครับผม 50,000 ถึง 60,000 และมีโอกาส drop ได้ดียิ่งกว่า U-Box หลายเท่านะครับผมอ่ะผมจะไปเอามาให้ดู นะครับกล่อง Attack เป็นไงวะ เป็นแบบนี้ ยังมีเหลืออยู่วะนี่นะครับผมนี่ อันนี้แหละครับกล่อง Attack เวลากดจะได้ Attack 20 นะครับเป็นเวลา 50 วินาทีเอาไว้ Burst Boss ก็ได้นะครับผมมันสามารถกดทับกันได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามัน เฟี้ยวมากนะครับกล่องนี้ drop ง่ายกว่า U-Box หลายขุม U-Box drop กล่องหนึ่งไอ้นี่ drop ประมาณ 7 กล่องถึง 8 กล่อง อยู่ที่จำนวนมอนที่เยอะนะครับและที่สำคัญมันมีอีกอย่างหนึ่งครับ ผมมีเปล่าวะเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมเอาไปทิ้งไว้ตัวไหนแล้ว เดี๋ยว อยู่ไหนเอ่ยนี่มีนี่ว่าเอาออกมาเลยดีกว่า นี่ครับ Ledic Archer นะครับคุณสมบัติของมันก็คือนี่ไงครับเมื่อกำจัดมอนนะครับผมประเภท demon คุณจำเอาไว้ว่าฆ่ามอน demon จะมีโอกาสได้กล่องนี้นะครับที่ไหนบ้างมีมอน demon เยอะๆโอ้การ์ดเฮมไง การ์ดเฮม 2F นะครับพวกโอบอลอนฮูกแดงพวกอะไรพวกนี้ธนาทอสชั้น 6 ทั้งนั้นนะครับผมที่เป็น demon นะครับเยี่ยมเยอะแยะมากมายไก่กองไปหมดเลยแล้วมันอยู่ในจุดที่เราต้องไปฟาร์มด้วยนะครับดังนั้นก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมอธิบายไว้ครบหมดแล้วนะง่ายๆมากมายไก่กองแล้วตอนนี้พระผมก็เอาไปแต่งงานเรียบร้อยแล้วด้วยบางคนถามว่าวิธีพี่มันจะทำยังไงลองดูเลยในหน้าจอทำยังไงให้หลอด I love you มันเร็วๆครับนี่1ก็คือ AB เข้าไปครับผม2ก็คือใช้ท่านี้ครับสกาเมนนะครับผมนี่ ท่านี้ปุ๊บนะครับแล้วคุณดูโยน SP นะเห็นนะ เนี่ย เห็นนะ แค่นี้เองนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Bishop ไม่จำเป็นต้องผ่าน high class ก็ได้นะครับคุณแค่เอามา A B แล้วก็ Im ไคลี่จบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับผมใช้แค่นี้มันไม่ได้อ่อนไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับผมมันเป็นตัวเดินตามนะครับต่อให้เป็นบิชอปตัวนี้ที่ผ่าน high มาถ้าเดินตามมาไม่ดีหลุดอยู่ข้างหลังก็ตายหงเหมือนกันนะครับผมมันอยู่ที่ของที่คุณใส่เข้าไปในตัวแค่นั้นเองนะครับดังไงวันนี้ผมก็ฝากไว้ที่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ FANTECH นะครับผมแล้วก็ Easy Card นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเงาะ Channel ชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ